Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme
คู่ต่อมานะครับ คู่ที่หกของรายการนะครับ อุซซาเอียทีซีมวยไทยนะครับ เจอกับนิววังจันทร์สสปกรณ์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับ ผมก็เป็นมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็เข้าสู่รอบ semi-final แล้วนะฮะ เป็นคู่แรกที่เข้ามาชิง semi-final ก่อนนะ ชกกันในพิกัดรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ชกกันในกติกามวยไทย สาม ยก ยกละ สาม นาทีนะครับ มาดูไฮไลท์ยกที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ผมจังหวะนี้นะ โอ้โหอุซเอียก็เข้ามาบวกกันก่อนเลยนะ หมัดเข้ามาเต็มหน้าแล้วเตะสูงขึ้นมานะ โอ้โห แล้วก็ใช้ท่าศอกกลับเข้าไปนะ ทางนิววังจันทร์นี่คือต่อถอยหลังติดเชือกอย่างเดียวเลยนะครับ ผมในช็อตนี้ บวกหมัดซ้ายเข้ามานะครับ ผมทางอ่านิววังจันทร์ก็บวกหมัดขวาคืนมาแล้วนะ โอ้โห แทงเข่าขึ้นหน้ามาในช็อตนี้นะครับสำหรับอุซเอียนะ หมัดซ้ายไม่โดนไม่เป็นไรแล้วเตะจังหวะนี้ก็โอ้โหเฉียวนิดหน่อย แล้วก็ท่าศอกกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับอุซเอียนะ เตะขวาเข้ามาของนิววังจันทร์นะครับ ผมในช็อตนี้ อุซเอียก็เตะเจาะยางขวามานะครับ แล้วก็วงในนะครับ ผมทางนิววังจันทร์ก็แทงเข่าซ้ายเข้าไป แล้วก็แทงเข่าขวาเข้าไปนะแลกกันไปคนละทีสองทีนะ มาดูกันต่อนะครับ ผมไฮไลท์ยกที่สองนะ สำหรับคู่นี้ นี่นะ ทางอุซเอียเตะซ้ายมาก่อนเลยตัดลำตัวนะ แล้วก็โดนหมัดขวาแยบไปหมัดซ้ายตามในช็อตนี้นะครับ ผมเล่นเอานิววังจันทร์นั้นคือหลับกลางเวทีไปเลยนะครับ ผมนี่นะหมัดขวาไปก่อน แล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายเข้าไปนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าใส่โซฟีมาหรือเปล่านะครับ ผมสำหรับนิววังจันทร์นะ เล่นหลับสนิทติดทนนานเลยนะครับ ผมโอ้โห นี่นะหมัดซ้ายเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยเลยนะ ต้องเช็คดูนะในกระจับมีผ้าอนามัยโซฟีใส่หรือเปล่านะสำหรับนิววังจันทร์นะแหมหลับสนิทติดทนนานเลย ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับ ก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับผม อุซเอียทีซีมวยไทยนะครับผมที่เอาชนะ Technical Knockout ไปได้ในยกที่สองนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม
Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme.